สวัสดีพี่น้องครับผม วันนี้ ทำคลิปช่วงดึกนะครับ ฝนตก ชุกครับช่วงนี้บางวันก็ตกตั้งแต่กลางคืนยันเช้านะครับ ทางฝั่งพี่น้องเป็นยังไงกันบ้างเนาะวันช่วงนี้เลี้ยงยากครับเลี้ยงยากมากๆเลย ที่ก็กำลังทำตัวนักกีฬานะครับมีแต่หนุ่มๆครับช่วงนี้ ลูกอายุก็ยังไม่เต็มครับลูกอายุเจ้าซีซ่าเจ้าองบากวีคอร์สพวกนี้ครับ ลูกอายุดีๆยังไม่เต็มครับผม อ่า อีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับคงจะได้ ได้นำลูกอายุนะครับมา ทำเนื้อทำตัวนะครับช่วงนี้ก็ ผสมเข้าผสมกับ แม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์หลักบ้างแล้วก็ ในชุดที่เติมสายบ้างนะครับผม ช่วงนี้ก็ เติมสายก็เป็น ของท่านสสนะครับของเสี่ยโอนะครับ แล้วก็มี บางส่วนก็เป็นของกำนันแจ้นะครับเข้ามาเติมสายพันธุ์เนาะ ก็พัฒนากันไปในเรื่องสายพันธุ์นะครับ ก่อนอื่นนะครับเบื้องต้นนะครับทิศขออนุญาตนะครับผมฝากชุดเลี้ยงนะครับชุดเลี้ยงของพยัคฆ์เมืองชลด้วยนะครับผม ก็ มีพี่น้องบอกว่าใช้ดีครับใช้ดีนะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม ก็มีเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยนะครับ สำหรับโปรตีนนะครับโปรตีนตัวนี้นะครับโปรตีนนะครับบวกวิตามิน รวมนะครับ บวก แคลเซียมนะครับ หนึ่งแคปซูลนะครับ ในนี้มีหนึ่งร้อยแคปซูลนะครับพาราหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับพาราหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับพาราหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็กำลังนะครับลูกกรกำลังไก่ชนตัวนี้นะครับ สามร้อยมิลลิกรัมครับปั้นเองนะครับพี่น้องปั้นเองนะครับ เนื้อละเอียดครับเนื้อละเอียดดีนะครับมันไม่มีอะไรที่ แบบเวลาปั้นเวลาปั้นมันจะไม่มีอะไรแหลมๆแข็งๆแทงคอนะครับรับประกันได้ครับผม เนื้อละเอียดสวยครับปั้นเป็นก้อนเล็กๆครับปั้นเป็นก้อนเล็กประมาณนี้ก็ได้ครับประมาณก็หนึ่งข้อนิ้วครับสวยๆนะครับ ให้กิน นะครับถ้าบำรุงนะครับถ้าบำรุงก็ ลูกกรอนก็ให้กิน สองสาม วันครั้งหนึ่งก็ได้ครับสำหรับบำรุงนะครับเนาะบำรุง ชำนักกีฬาหนุ่มๆนะครับหกเดือนเจ็ดเดือนประมาณนี้นะครับชำทำตัวนะครับเริ่มเช็ดน้ำบางๆกาดแดดประมาณนี้ครับแล้วก็ให้กินนะครับ โปรตีนนะครับโปรตีนตัวนี้เป็นโปรตีน สกัดจากพืชเข้มข้นนะครับเน้นสร้างกล้ามเนื้อไม่สร้างไขมันนะครับ กล้ามเนื้อขึ้นช้านะครับ มันก็เหมือนกับเราลดน้ำหนักครับเวลาเพิ่มเพิ่มไวนะครับเวลาลดลดช้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันครับเพิ่มกล้ามเนื้อมันเพิ่มช้าครับแต่ที่ขึ้นมานั่นคือกล้ามเนื้อข้อดีก็คือถ้าเกิดว่า น้ำหนักเดียวกันนะครับน้ำหนักเดียวกันเราจะได้เปรียบเพราะว่ามวลกล้ามเนื้อเราจะเยอะกว่านะครับประมาณนั้นนะครับ ความคล่องแคล่วว่องไวมันจะดีนะครับกระฉับกระเฉงเวลาใช้แล้วกล้ามอกแน่นนะครับประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์เนี่ยเริ่มเห็นผลแล้วครับกินสักหนึ่งอาทิตย์เริ่มเห็นผลแล้วครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดนะครับ เรื่อง พี่น้องครับถามมานะครับถามมาเรื่อง การออกกำลังกาย ออกกำลังกายแบบไหนดี นะครับ บางส่วนก็บอกว่านะครับบินกล่อง บินกล่องเดินจานนะครับวิ่งลู่นะครับ ดีกว่านะครับดีกว่าเตะเป้าเตะนวมนะครับ บางคนก็บอกว่าเตะเป้าเตะนวมนะครับได้ผลกว่า นะครับ ได้ผลกว่าเพราะได้ออกกำลังจริงนะครับ ก็ หลายคนก็หลายความคิดเนาะคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับ จากที่ทิศฟังเสียงนะครับฟังเสียงที่ ได้คุยกับหลายๆท่านนะครับ เพราะว่า ติดต่อมาคุยในในแนวแบบนี้ครับหลายหลายสายหลายท่านนะครับบางบางท่านก็ทักไลน์มาคุย ทิศก็เลยได้แนวทางนะครับ แนวทางที่จะมาลงช่องคุยกับพี่น้องนะครับ จะได้ไม่ขาดการติดต่อนะครับผม ช่วงนี้ต้องยอมรับว่านักกีฬาเลี้ยงยากจริงๆครับเลี้ยงยากจริงๆถ้าไม่ใส่ใจไม่มีเวลาให้ครับเดี๋ยวก็ป่วยนะครับทำตัวแข็งแดงสดแล้วแท้ๆนะครับก็ยังป่วยครับ โดนละอองฝนก็มี ปัญหานะครับ อ่าเหมือนของทิศในเจ้าแชปเปอร์นะครับ ทำตัวสดมากครับพิษเพี้ย โดนฝนฝนตกกลางกลางคืนต่อเช้าอีกหน่อยครับ ไม่รอดครับ ปล้ำวันนี้ ว่าจะเดินให้ได้สองอันนะครับ กำหนดต้องได้สองอันนะครับวันนี้ไม่ไม่ไม่ไหวครับ ขาสั่นนะครับไม่มีแรงแผ่วปลายนะครับก็เลยหยุดนะครับไม่ฝืนนะครับไม่ฝืนเพราะว่าเขาอายุยังน้อยครับเวลาเวลายังเหลือเฟือยังเหลืออีกเหลือเหลืออีกเยอะครับก็ไม่เร่งครับไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงพม่านะครับต้องใจเย็นๆครับถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ ก็ ประเด็นนะครับมาตอบเรื่องประเด็นนะครับการเลี้ยงนะครับแนวทางการเลี้ยง โสเลกันนะครับมีสองฝั่งสองฝ่ายนะครับ โสเลกัน ระหว่าง ออกกำลังกาย นะครับ บินกอง อ่าบางบางท่านก็แบบบินกองผลักอกนะครับโยนหัวสุ่ม นะครับ เดินจานนะครับ กำลังจะดีกว่า นะครับยืนระยะดีกว่าก็สารพัดนะครับสารพัดข้อดี ที่สรรหามาพูดนะครับแต่ละฝ่ายนะครับทิศก็ ฟัง แล้วก็ได้เรื่องที่จะมาพูดนะครับ ในความเป็นจริงนะครับในความเป็นจริง มันแยกออกแบบนี้ครับนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่พี่น้องพูดมานะครับทิศทำหมดนะครับทำหมดเลย เตะเป้าเตะนวมเตะหน้าบินกล่อง เดินจานนะครับ ปล่อยลู่ครับ มันแยกออกเป็นแบบนี้ครับมันแยกออกเป็นสองสองขยักนะครับสองวรรคนะครับ การ การที่เราเตะเป้าเตะนวมเนี่ย มันทำให้นักกีฬาเราแกร่ง แกร่งนะครับ ยืนระยะได้ดีนะครับ ทำให้แกร่งให้เก่งขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับ ในการออกกำลังกายจริงนะครับ โดยการเป้านวมนะครับเปิดหน้าอะไรก็แล้วแต่ครับ ที่ อยู่ในสังเวียนอยู่ในเวทีเนี่ยนะครับ ซึ่งมันจำเป็นต้องทำควบคู่นะครับ ควบคู่กับการบินกล่อง เดินจานนะครับซึ่งในกลุ่มออกกำลังกายเนี่ยเขาเรียกว่าสร้างความสมบูรณ์นะครับให้นักกีฬา สิ่งสำคัญเป้าหมายในการสร้างความสมบูรณ์ตรงจุดนี้นะครับ เพื่อควบคุมน้ำหนัก ไม่ให้ไม่ให้นักกีฬาเราอ้วน นะครับ ต้องออกกำลังกายเป็นประจำประมาณนั้นครับเหมือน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 คนเรา นะครับ การบินกล่องนะครับออกกำลังกายบินกล่อง เดินจาน ปล่อยลู่อะไรพวกนี้ครับให้เขาขยับร่างกายนะครับวิ่งลู่ครับ โยนหัวสุ่ม หรือแม้กระทั่ง วิ่งสุ่ม นะครับ ในกลุ่มนี้ เขาจะทำให้นักกีฬาแข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับเน้นควบคุมน้ำหนัก นะครับไม่ให้ไม่ให้นักกีฬาติดสุ่มไม่ให้นักกีฬาอ้วนนะครับ ควบคุมน้ำหนักได้ดีโดยการออกกำลังสม่ำเสมอ นะครับ แต่ถ้าจะให้นักกีฬาแกร่งด้วยนะครับสมบูรณ์แล้วก็แกร่งยืนระยะได้ดี นะครับมันอยู่ที่การ เตะเป้า เตะนวมเตะหน้านะครับให้ครบนะครับตามคอร์สนะครับ ตรงนี้จะทำให้นักกีฬา แกร่ง ยืนระยะได้ดีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสมควรที่จะทำคู่กันนะครับ สำหรับตัวทิศนะทิศไม่ได้แยกครับ ตามคอร์สที่ทำนะครับ ตามคอร์สที่ทำนะครับทำทั้งสองอย่างเลยสำหรับทิศนะ ในการ เข้า ในการปั้นนักกีฬา ในการเข้าคอร์สนะครับทั้งสองอย่างเนี่ย จะอยู่ในคอร์สหมดเลยครับ ทิศไม่ได้แบ่งว่า ไม่ไม่นวมไม่เป้าไม่หน้านะครับใช้ บินกองนะครับนักกีฬาคัดได้แล้วนะครับไม่ต้องไป อะไรมากมายนะครับออกกำลังให้แข็งแรงเอากำลังอย่างเดียวนะครับ มันได้แค่ควบคุมน้ำหนักครับ ก็อาจจะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แต่ มันจะไม่แกร่งนะครับร่างกายไม่แกร่ง นะครับถ้าเราขาดการนวม ขาดการเป้าขาดการเปิดหน้านะครับ นักกีฬาจะไม่อดทนแล้วก็จะยืนระยะไม่ดีจะไม่แกร่งนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงแต่ไม่แกร่งประมาณนั้นครับ ในในการที่ทิศฟังมาทิศก็ จับจุดได้ครับคือการ บางคนก็บอกว่าก็คือมาคุยให้ฟังก็เป็นเรื่องดีครับ มีเรื่องได้คุยกันนะครับ อยู่กันคบกันเป็นพี่เป็นน้องนะครับมีอะไรปรึกษาหารือกันผิดถูกเอามาคุยกันนะครับทักทายคุยกันทักทายสอบถามกันนะครับสงสัยดีกว่าเราทำอยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครพูดจา ด้วยนะครับมันไม่สนุกวงการไก่กีฬาเนี่ยมันต้องมีเพื่อนครับเป็นหลักครับ เราต้องใจกว้างครับมีเพื่อน นะครับไปตรงไหนเขารู้จักนะครับ แบบนั้นดีครับมันสนุกครับถ้าเราทำคนเดียวก้มหน้าทำก้มหน้าก้มตาทำคนเดียว มันไม่มีความสนุกนะครับมันทำให้เราเบื่อหน่าย นะครับเบื่อหน่าย ที่รู้สึกแบบนั้นครับถ้ามีใครสอบถามอะไรมานะครับมันมีความสุขมันเหมือนเรามีความสำคัญ ครับเหมือนให้พี่น้องเพื่อนฝูงให้ความสำคัญ มันรู้สึกแบบภูมิใจลึกๆนะครับดีใจได้ได้ ได้ตอบได้คุยเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เรารักนะครับก็คือ ไก่กีฬา นะครับ เรารักเราชอบที่จะทำนะครับปรึกษาหารือกันพูดเรื่องเดียวกันมันมีความสุขนะครับอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็น ความสุขที่ คนที่เขาไม่คิดเหมือนเราอ่ะคนที่เขาไม่รักเหมือนเราอ่ะ เหมือนกับคนที่เขาเกลียดหมาแมวแต่เรารักอะไรประมาณนี้ครับ เราไม่สามารถที่จะพูดให้คนที่เขาเกลียด เข้าใจได้ แต่เราที่มีแต่เราสามารถที่จะพูดให้คนที่ ชอบเหมือนเราเข้าใจได้และมีความสุขได้ ครับในสิ่งที่เราชอบเหมือนกัน นะครับ ก็คลิปนี้ครับก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม พอได้พูดคุยกันพอไม่ให้คลิป ช่องขาดหายนะครับ ยังไงทิศก็ นะครับ ฝาก ชุดเลี้ยงพยัคฆ์เมืองชลนะครับไว้ ให้พี่น้องพิจารณาด้วยนะครับเพราะว่าในทางช่องเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะ สามารถที่จะ สร้างรายได้ได้เลยนะครับนักกีฬาก็เริ่มเยอะขึ้น นะครับ นักกีฬาก็เริ่มเยอะขึ้นค่าใช้จ่ายก็เริ่มเยอะนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ใจก็อยากจะแบ่งนักกีฬาแล้วนะครับแต่ว่ายังติดที่ลูกชายยังยังให้รอก่อนนะครับ ก็มีแบ่งบางส่วนนะครับก็สำหรับนักกีฬาที่คัดผ่านก็ เรื่อยๆครับทำตัวให้ตามคิวนะครับตามคิวตามรอบครับ ช้าหน่อยนะครับแต่ชัวร์นะครับผม โอเคครับผม ทิดอ่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ พี่น้องที่ติดตามทิดนะครับถ้าคลิปนี้ พอมีประโยชน์
อะไรมันโทรมา
กับพี่น้องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทิดด้วยครับผมสวัสดีครับ
โอเค ฮัลโหล